ชิมน้ำแหน่เหรอ
เน็ต
ชิมตำบักหุ่งพี่น้อง
อืมแซ่บก็เมื่อวานเพิ่นเป็นมันบ่สม
พอ
พอแล้ว
แซ่บมื้อนี้
แซ่บก็เมื่อวาน
โอ้ แซ่บอีหลีมื้อนี้สุดยอดเลย
ว่านก็แซ่บว่านตำบักไง
เจ๊น้อยเราจะได้ตามนี้แหละ
มันผสมมันพอดีข่อย
ว่านโคกบักไง
มันว่า
ชิมเถิดชิมก่อน
แซ่บแล้ว
มาหันมาชิม
ให้เด็ด นี่สมอยู่พอดี
สมกันยังว่าฟังกินมันเท่ากับหูแล้วนี่ มันต้องล้าง ตัวบ่ล้างนี่ไม่กินได้ ปาดมาแซ่บแท้หั่น
แซ่บเด้อ อืม
แซ่บก็คู่มือนี่นี่
นอกมันก็
อ่ะสวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ เที่ยงอีกแล้วเฮ็ดได้อยู่ได้กินสู้กันกินครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงไก่ครับ แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามาเบิ่งได้ครับอาจารย์เนตรเฮ็ดแบบใดครับ ล่างแล้ววันนี้ มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันมื้อนี้แกงไก่ครับ
สิต้มไก่ก่อนมันนี่ให้
ต้มหรือแกง ฮะ
แกงนั่นล่ะแต่เราต้มให้มันเปื่อยก่อน
โอ้
ไอ้หน่อยแล้วว่าไก่มันคือยังเหนียวเหนียว
ไก่เหนียวว่ะ ไก่มันเหนียวว่ะ
ไก่มันเหนียวเลยเราว่าต้มลองดู
ตอนนี้สิแกงต้มไก่สู้กิน จักสิแกงก็คือต้มหรอกแล้วว่า
แกงใส่น้ำไม่ชม
เนาะ แซ่บๆเด้อ
แซ่บคือเก่าเออ แซ่บแล้วทะเลไปถือสุรอด
เออ ได้น้ำไม่สมมาสามขวด มาห้องน้อยหน่อยนึง มันน้อยหรอว่าทำขาปุ่นละ แซ่บๆกันครับวันนี้ เมนูอาหารดีอีกแล้วครับแกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ส้มนี่นะมันแซ่บ ตอนนี้เราจะต้มให้มันเปื่อยก่อนพี่น้องจังสิแกง สูตรได้อีกเนาะว่าไก่มันเหนียวนะว่า
ให้มันเปื่อยๆ
ต้มไปเปื่อย
ที่โตนผู้เฒ่า
ที่ต้น <laughs> โอ้ หักเนาะ
ที่โตนผู้เฒ่าแล้วให้มันเปื่อยๆก่อน
อืม สามนี่ เราว่าเลยตนผู้ ว่าเล่ารถผู้เฒ่าผู้นั้นนู้เจ้า ว่าดูดูเราจะออกว่าออกเงินเนี่ยผู้เจ้าได้ เฮ็ดดังบัน
ตัดนี่
ปาดน้ำไม่สม ปาดน้ำไม่สมล่างวันนี้เนาะ อาจารย์นี่สมโพด วาดลบน้ำมันก่อนเคยเจอแล้วทีหนึ่ง พุ่งปาดหมด
เอาเห็ดเอา เอาเห็ดน้ำบ่ถูกดอก
ได้ให้มันถือกันเออให้มันลงกระงามก่อนเขายับไปอีกนิดนึงให้มันถือบนเขานั่งนะมันจะเหม็น มันจะสม ล้างยายมันส้มแล้วนี่ เฮาก็บ่มักปานใดเด้คันแกงหน่อไม้ส้ม มันนั่นส้มแล้วมันบ่อันนั้นแหมมันกินบ่ได้หลายว่ะเฮาว่า
เนาะใส่หน่อไม้ส้มหลายมันก็บ่อยากแซ่บ
อืมมันต้องให้มันจืดๆจักหน่อย คุยคำใหญ่ๆบัดนี้โอ้ยตอนมัน โพดเด้
ส้มซื่อเลยเนาะหน่อไม้ส้ม
สามขวดนี่อิ่ม ห้าหกคน
อืมตัวนี้มันก็ปาดบ่เข้าว่ะ
เจ้าก็บ่ไขฝามันเทน้ำถิ่มก่อนเนาะที่แรกก็ได้
ขวดแข็งเลยบ่ขาด
ขาดมันขาดมันสิบาดมือ เดี๋ยวคือบ่เชื่อบุ เว้ายาก
ผู้เสือผู้เฒ่าเนาะ
คือเว้ายากแท้ เออ ไปไปล้างบัดนี้
เสร็จแล้ว
ล้างออกหลายๆน้ำ เอ่อล้างออกหลายๆน้ำเด้อ ยายมันส้มแห้ง มันแซ่บ ครับ เอาล้างแล้วก็สิมาแกงเด้อพี่น้องต้มไก่มันเปื่อยจักหน่อยก่อนไก่มันเหนียวครับเอารอถ้าเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวเราสิตำบักหุ่งนำเด้อครับ ตอนนี้กำลังฝาน ตำแซ่บๆกับแกงไก่โอ้มันก็คักโพดแล้วกับข้าวเที่ยงเราพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อครับเด้อ แซ่บอีหลี เออ อืม
กินแต่ตำบักหุ่ง
บ่กินตำบักหุ่งสิกินหยังซั้น
มันสิบ่เป็นแนวอื่นบ่วะ
มันเป็นอาหารหลักแล้วแหม มันสิเป็นหยังคนอีสานเขากิน
กระเพาะ
ตั้งแต่เกิด ไปฮอดประเทศ
บ้านเราเขาสิใส่หยังวะใส่หมักเฟือง มันบ่มีหมักนาว
หือ
บ้านข้อยใส่หมักเฟืองเลย
บ่ มันบ่หวานเลี่ยมๆบ่วะ
บ่มันส้มเดะมะเฟืองส้มเดะ
มันก็บ่แซ่บคือบัก นาวมัน
แต่มันบ่มีหมักนาว
มันบ่หอม เขาก็ตำใส่บักขามเปียกไปซั้นตั่ว
มะมะขามเปียกเทื่อก็มะขามดิบนี่แหละตำ มันบ่มีหมักนาว มันอึด
เอา เอาไม่สมลงแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย แกงไก่
เดี๋ยวก็แกงไก่เดี๋ยวก็แกงปลาเนาะ
โอ้ เออเฮาก็ มีแกง
ใส่ว่าน้ำ
บ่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 เอา เอาปรุงส่ำนี้ลองเบิ่ง
อะไรเปื่อยแล้วมั้ง
เพราะหน่อไม้ส้มมันหลายแล้วนะบ่บ่ต้องดอกให้
นี่ ถ้าเลยเปื่อย
บ่ทันเปื่อยแล้วบ่เปื่อยง่ายปานนั้นเดะ
ตีนก็ถ้าเลยเปื่อย
ไฟค่อยโพด
มันสดแล้วมั้ง
มันสิเบิดแล้วบ่หั่น
มันสิเบิดแล้ว โอ้มันสิสุกแล้วเฮ็ดไว้
เอาปิดไว้ปิดไว้
ฮะ
เอา ตำบักพริกใส่นำ
เผ็ดบ่เผ็ดดอก
บ่จะเผ็ดคักดอก ให้มันรู้ว่ารสชาติเผ็ดก็พอ
พอบ่ซะ
ใส่พอ พริกคือเป็นตาหยาบแท้เน็ต
ใช้ว่าใส่ตู้เย็นมันสิกรอบบ่ใส่ตู้เย็นไอ้นี่ ได้อยู่
ได้อยู่ดอก
มีน้ำอยู่นั่นน่ะ
เอาพริกใส่ครับ ใส่พริกนำครับมันจั่งมีรสชาติเผ็ดจักหน่อยจั่งแซ่บ ก็สิปรุงเลยเนาะ
เออแล้วเราก็ งมไว้
ใส่ปลาแดกปลาร้าไปเลย จวด อืม พอแล้วนี่ มันเค็มมันเอายากคันมันจางมันยังว่าแก้ได้
น
อื
ี่
มคือหอมแท้ผักอีตู่ใส่หยัง
เด้บ่ทันได้เด็ด
บ่ทันเด็ดดอก
เด็ดหรือยัง
ผักอีตู่บ่ต้องเด็ดดอกว่าถิ่มลงโลดล้างถิ่มถิ่มเลย
ใส่เบิดห่วงนะ อันว่า
ชิมตัวชิมก่อน
แซ่บแล้ว
มาหั่นน่ะมาชิม
ให้เด็ด นี่ส้มอยู่พอดี
สมก็ยังว่าฟังกลิ่นมันเราก็รู้แล้วนี่ มันต้องล้าง ตัวบ่ล้างนี่มันกินได้ ป๊าดมาแซ่บแท้หั่น
แซ่บเด้อ อืม
แซ่บกว่าคุมื้อเดะนี่
นอกมันออก ถ้าเดทถ้าแต่นี่ออกเนาะ
เออ
มันยาวไว้โลด
ผักลงผักลงผักลงแล้วแล้ววันนี้ ฝามาปิดฝาปิดฝาปิดเน็ต เอา เรียบร้อยเอา ไอ้ยี่ตำก็ตำอ้าว แม่ครัวตำส้มตำมือนี่พี่น้องเอ้ยนี่ของแท้ แม่ค้าเก่าครับมาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ถ้าเทียบแบบสุดฝีมือให้เบิ่งเด้อแล้วว่า ใช้กระปูน้อยน้ำพี่น้องกระปูน้อยมี เห็นบ่เนาะกระปูน้อย
สากเบาๆเนาะ
เบาคักเบาเนี่ย
ตามห้องแล้วอันนี้
ประมาณจัก สามตัวสี่ตัวเนี่ยพี่น้องพอดีเลย
นี่ ปูน้อยพี่เนาะ
ใช้กระปูน้อยใช้กระปูน้อย
ใส่บ้านใส่รถ ใส่ทั้งน้ำทั้งตอนเลยจะได้นัว
อ่าตัว
จะได้ถึงใจโอ้คือหอมแท้ น้ำตาลเด้อจ้าบนผงชูรส
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
หลังสิหวาน เอาตะบวยมาให้เนี่ยจ้า กระจอง
เนาะให้เข้ากัน
บ่วงใหญ่ เออ บ่วงจองบ่วงจอง
นี่มันหลอนเลยทีละ
พ่อบ่ซ้ำนี่ฮะ
แล้วแต่คนเฮ็ด
ตาลหมกฮงก็จะแซ่บไปพี่น้อง
เอาได้แล้วปลาแดก
ขึ้นมาได้เดี๋ยวใส่
ใจเขาน้ำปลาไว้ได้ตำบักหุ่ง
เขาบ่ค่อยได้ใส่เลย
ถ้าตำบักหุ่งจะต้องการน้ำปลา
เดี๋ยวเขาจะใส่ที่เรา
เออชิมมังก่อน เออสีสันไหม
หาถาดหาถ้วยมาเตรียมไว้เด้อซ่อนบ่วงจวงซ้ำ
นี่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 
ส่วนบวงตวงเชียง
นี่มันต้องสีจังสีเนาะ มันต้องแม่นเนาะ
กินได้เหรอเด้
นี่สีไห่ได้เนี่ยเบิ่งเนี่ยเราพริก
สี่ค่ะ
เออบักพริกร้านนี้ไปซื้อร้านไหนมา
โอ้ย
ชิมน้ำแหน่หู
เนี่ย
ชิมตำบักหุ่งพี่น้อง
อืมแซ่บก็เมื่อวานเรื่องแกมันบ่สมเลย
ว้า
พอแล้ว
แซ่บมื้อนี้
แซ่บกว่าเมื่อวาน
โอ้ แซ่บอีหลีมื้อนี้สุดยอดเลย
เมื่อวานก็แซ่บเมื่อวานก็ตำบักไง
เดี๋ยวหน่อยเราจะได้ตามนี้แหละ
มันผสมมันพอดีข่อย
ว่านโคกบักไง
มาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตักบัดนี้
โอ้เอาตัวนี้ออก มันผิดแน่
นั่น
กินไปให้เรา
เออพอเป็นยังดอก นั่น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 คอเออ
อันนี้
นี่นี่นี่ให้
ยังมันแสบ
ก็เปื่อยอยู่เลยเนาะ
ผัวเขาเนี่ย เราหมัก
น้ำน้ำน้ำคำจัดสดมัน อืม อืม อุ้ยเลยอ่ะกินน้ำกันพี่น้องมาบัดนี้
น้ำบ่มีนะ
มาเด้อพี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนแล้วครับ แกงไก่เสร็จแล้วไปสมแล้วแล้วครับมามากินน้ำกันบัด ลองตำหุงก่อนคำแรก ตำหุงก็แซ่บ
ไปกรอบใช่ไหมล่ะ
น้ำไม่สม
อืมแซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก
สุดยอด
สุดยอดเลย
ทำ
อร่อยมากหนูนิดเออ
ไม่นี่นี่เฮ็ดหยัง
นังเฮ็ดน่าจะเฮ็ดอย่างอีก
เฮ็ดหยังบูเจ้าไม่นี่นี่
เฮ็ดแนวอยากเฮ็ด
คุยคำใหญ่ๆเลยครับน้ำไม่สมอู้แซ่บ
ยิบน้ำปลามาให้น้ำในอ่าง
นี่นี่เฮ็ดหยังบูเจ้า กินโลดแล้ววะหึ
น่า แซ่บก็มาว่านสิบเสีย
อืม กินไปโคกินโลดบ่อยากอืมนี่นี่เจ้า
อืม ปีนปีน
ปี
นี่ทำให้เส้นนี่ทำให้น้ำปลาด้วยเนี่ย
บ่เค็มบ่
เนาะ
มันกำลังตีแล้วกินกับอันนี้
เส้นก็ยังเล็กๆแต่ว่าอันนี้อยู่
โตน่า
อืม
ฮั่น หกพันห้าร้อย แปดสิบ
แซ่บบ่พากันแซ่บบ่เอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่
เข้าไปยัง
แซ่บแซ่บ
ครับ
บ่แซ่บบ่เฮ็ดเอง บ่แซ่บก็สิไปไส
ไม่จะน่าแสบ
พูน
บ่แสบให้ไปหาหมอเด้อมื้อนี้
ตำบักหุ่งบ่ใส่กระเทียมบ่แซ่บ ข่อยแล้วแล้วแต่ สมมุติว่ามีกระเทียมก็ต้องหาคอหาซื้อบ่
โอเค อืม
นี่ปีกมัน
ก็ไม่ได้ล้างเบิดบ่
ล้างยัง
จะน้ำมันสม
เบิด
เพื่อดีอยู่ในเน็ต
เปื่อยพอดี
เออ เขาไม่เห็นน้องสมเขาไม่เห็นแต่ ยังไงปะ เป็นดีเดี๋ยวดีมันกินกาแฟดี
แน่บ่ว่ายังย่างอยู่
น้ำบ่ถือ
แซ่บบ่
ครับ
ผ่านอยู่บ่
ผ่าน
ณเดชน์ได้ตำ
ตัวตรง
ของแท้เนาะ
ชิมขนมแล้วเนาะ
ส่วนไม่ค่อยอยู่นี่เนาะ
แกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆกัน
เป็นถาดมันน่า
แซ่บอีหลี
มันเป็นถาดแบบนี้
มันเปียกตะวัน
น้ำยังคือเป็นถาด
อืมเป็น
ราคาก็เท่ากัน
เฮาก็ว่ามันคือนานเลิกแท้ มันเลยไป
แน่เบิ่งคือว่ายังอยู่อ๋อ
มันคือเลยไปสิบนาทีห้านาทีแล้วทั้งนี้สนุก
ความก็จะแฟนครับ ความก็จะแฟน
เป็นนาฬิกาไหมด้วยกันเด้
แน่เบิ่งโอ้ยังอยู่
นาฬิกามันสั่ง
ทานอ่อน
ทำอ่อน มันเมื่อย
มันเดี๋ยวเราบอกเข้าบ่เลิกบอกว่าถ้าเลยเที่ยง
บ่อยาหน้าเขาหูอยู่ว่าเราเฮ็ดให้มันแล้ว
แล้วแล้วแล้วคนละไปแล้ว
เจ้าบักตันนี่บ่หูว่ามันจากเกิดจากหยังอะนะ
มันเป็นนาฬิกาตัวนี้
เบิ่งเบิ่งตัวไหนเบิ่งตัวนี้
<sighs>
มันไปไหนแล้วทั้ง
มันบ่ได้เป็นตัวหุ่น
แน่เบิ่งเอ้าเหลือตาเบิ่งเอ้ายังอยู่เป็นงานกัน
ตัวหุ่นสีไฟยังบ่เห็น
เดี๋ยวหน่อยต่ำ เดี๋ยวหน่อยต่ำ
ใช่ป่ะเจ้าตาม
เอาตัวโต แซ่บบัว
ก็เดี๋ยวตำอีกอีกช่องหนึ่งสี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 บ่ดำปะนี่
แต่เฮาว่ารสชาติพอดีเด้อนี่
สีใส
ก็แซ่บอยู่เนี่ย
ไปทิมบอกพริกลง
คันคันเฮาบ่โยนี่เราเฮ็ดเข้มกว่านี้
อ้าว
ๆบ่ได้จะบอกว่าตามเถอะตามตามตามใจใจข่อย
<clears throat> แล้วว่าเรามีแกงไก่
มีแกงไก่แล้วข่อยบ่ได้ ยากปานใด ว่าแกงไก่ข่อยคุ้มเอง
ซีมแล้วป้านี่เด้อคือแซ่บแท้เขาใส่ชูรสแล้วหน่อยหนึง
เป็นขอใส่อีก
เขาใส่บ่ค่อยได้คือน้ำตาลดอก
เอาแบบคำตันนะ จนในห้ามไว้
แล้วมึงกูบ่อิ่มบ่
เออเอ็มอ่ะ
หาลังก็บ่นั่นเด้บ่สะท้านแล้วเด้ว่าโตเบิ่งท้องแล้วนี่มันตันเราแบ่งไปหลายหม่องหลายส่วนเด้หม่องลงไปหั่น
ฟังยังกะสั่งพระพิฆเนศบ่นะใจบอกพี่นะ
<laughs> บัก
บอกเตาเอา
บักเตา บักเตามันแก่ขึ้นเจ้า
ตีอยู่ตี
บักเตา
ว่า
เตา
เตา
เตามันแก่ขึ้นเจ้าเจ้าว่าแต่มันหลาย
อืมจะว่าไว้แต่มัน มันว่าเจ้าคือบ่ใส่กางเกงยีนเปิดอ่าไว้คือทองเพิ่นกันเหตุ
ตำ ตำมะม่วงเด้อ
ย่ำเนี่ย
ยังใหม่หรอกแซ่บ
บ่ต้องใส่เลือดไหม
ด้วยหาไปแล้ว
ว่างว่าง
หมอมันมันมันยำคือนี่ ใส่เครื่องตำเครื่องใส่จริงล่ะ
เมื่อวานนี่คิดว่าเจ๊สิบ่ใส่เลือดคันใส่เลือดมันจะเป็นลักษณะนี่มันบ่ใส่เลือดมันสิขาวร้อนๆ
เขาเจ้าขวางเจ้าเขาเจ้าใส่ใบกะเพรา
เนี่ยคันใจใหญ่ว่าบ่ใส่เลือดเด้
ใส่ใบกะเพราใส่เพีย
อืมบ่ใส่เลือดเด้
หอมแซ่บขมอำลำ
คันใส่ใบกะเพราบ่ใส่เลือดอืม
โอ้
ซี่หน่วยหลุดเนาะตันเนาะ
เออไปกิน เครื่องไว้ก็พอ
มันใส่เลือดมันเป็นกินแล้วนี่เจ๊มันคือกินหมู
สองร้อยป่ะ
มันเหมือนมีสี่หน่วยกูจับเบิด
มันกินหมู
คนงาม
จำนี่จำนี่กับขมบ่เย็น
คนงามคนงาม
ผมไอ้เมื่อวานนี้กินทอย
เออฉันพ่อมันกินแต่หอย
คนงาม
คนงาม
มันคม
เพราะว่ามันเอ้าเพิ่นนี่บ่กินออมเนื้อเป็นหยังวะ
กับส้มผักเนี่ยว่ะกินแตหอย
อืมถ้ามาแท้เพิ่นขม
เพิ่นว่าคนงาม
ผม
อ๋อคนงาม
อืม
คนงามบ่ตัน
อืม หัวเพิ่นว่าคนงามเลยนะ
เบงงามหลายล่ะ
เจน่า
อืม ว่า
นั่น อยากเว่ากับ
สิตำบ่บักม่วงนี่
อยากเว่ากับเฒ่าแก่อยู่ในวัง
แม่น
โอ้
หัน
กินน้ำจะค่ำมีหรอกกัน
ว้าวนะ ว้าว
ว่าหยัง
อ่าหน้าเติมน้ำก็บ่ต้องเติมดอกแซ่น้ำไม่ส้มน้ำมันออกสิว่าอ้าวบ่เป็นหอยมันมีน้ำอยู่บ่น้ำไม่ส้มมันมีน้ำอยู่บ่วะ
แม่นบ่หั่นเชื่อเฮาบ่หั่น
อืมก็มี
มันออกเครื่องพุ่นอ่ะเครื่องต่อเครื่องพุ่นอ่ะ
ถ้าไปใช้น้ำแห้งล้นเลยหมอ
เออ
ล้นหมอเลย
มันซึมออกจากหน่อไม้
ถ้ามีเห็นน้ำบ่เจาะนี่
มันย่านได้หมอใหม่คือกันก็เลยกับเพิ่นนั่นเฮ็ดหยังก็ย่านได้หมอใหม่
บ่แม่นยันว่ามันบ่มีสดนี่ล่ะ
อะไร
หรือว่าจุต้ม
หอยป่ะ
ว่ามันก็ยังหลักใส่น้ำต้มหอยเอาเอาเอาบอกว่าอย่าใส่น้ำแน่ดิม
หอยหนึ่งมันจะไปใส่น้ำมันออกเอง
ถ้าว่าหอยจูบมาคือ
เจ๊น้อย
หอยจูบใส่อยู่ใส่นิดเดียว
ฮะ
นิดเดียวมันก็ออกคือกัน
เจ๊น้อยแกงเฮ็ดละโงกกันบ่คนอื่นบ่ได้ใส่น้ำเขายันให้หมอมน้ำน้ำเครื่องโอ่งบ่นี่บ่น้องโอ้
ฮะ
มันอีพ่ออีแม่
เฮ็ดงงมันออกน้ำเอง
เขาไปล้างน้ำเขามาคืนแล้ว
อืม
บ่นี่เด้ยานมันใหม่หมอคันเฮาบ่ได้ใส่น้ำผู้ดีเลยเนาะผู้ดีสดเลยน้ำมัน
ซุ่มเป็นซุ่มเป็นเห็ดอะไรยังใส่หลาย
เออน้ำมันออก
น้ำมันออก ว่าเห็ดหยัง
ใส่ผู้ดีเลยแหละนี่อันนี้พอผมสุกว้าน้ำ
ตำหมกม่วงต่อพี่น้องเอ้ย
ได้ครับ
ตำ กินตอนบ่าย บ่บ่ายละกินต่อเลยกินข้าวแล้วก็กินต่อตำหมกม่วงต่อ เอา
อืมอร่อย
อิ่มนะพี่น้องบัดนี้
มันน่ะทิ่มมือเก่านี่นี่เนี่ย
นี่คือว่า
ตาข่อย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณหลายๆติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมบาย